แกร่งสุดที่เคยมีมา เปิดโฉมตัวจริง ลูกครึ่งเวเต็มระบบทีมชาติไทย ลุยเอเชีย มีนาคมนี้ มาซาดะอิชิ เตรียมนำทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดใหญ่ลุยศึกเอเชียนคัพ 2027 รอบคัดเลือกซึ่งจะเปิดฉากขึ้นเดือนมีนาคมที่จะถึงนี้ โดยแนวทางของทีมชาติไทยชุดใหญ่ยุคมาซาดะอิชิหลังจากนี้มาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลไทยเตรียมเดินหน้าเสริมทัพผู้เล่นลูกครึ่งไทยฝีเท้าชั้นยอดจากยุโรปเข้าทีมอย่างเต็มระบบเปิดโฉม11ตัวจริงลูกครึ่งเวเต็มระบบทีมชาติไทยลุยเอเชียมีนาคมนี้แกร่งสุดที่เคยมีมาจะมาในระบบ 4-2-3-1 เริ่มต้นที่ผู้รักษาประตูนะครับ ปฏิวัติคำไหมกองหลังขวาไปซ้าย นิโคลัสมิกเกลสันลูกครึ่งไทยนอร์เวย์โจนาธานเข็มดีลูกครึ่งไทยเดนมาร์กเอเลียสดอเลาะลูกครึ่งไทยสวีเดนเอริกคาวลูกครึ่งไทยสวีเดนเช่นกันกองกลางคู่กลางรับธีราทรบุญมาทันเคนเนตดูเกิลลูกครึ่งไทยออสเตรเลียกองกลางสามประสานแนวรุกจากขวาไปซ้ายเอราวัณ การ์นิเยร์ลูกครึ่งไทยฝรั่งเศสชนาธิปสงกระสินสุภโชคสารชาติกองหน้าจูดซุนซาเบลลูกครึ่งไทยอังกฤษทั้งนี้ทีมชาติไทยอยู่กลุ่มดีร่วมสายกับเติร์กเมนิสถานไต้หวันและศรีลังกาจะประเดิมเกมแรกในบ้านพบกับทีมชาติศรีลังกาในวันที่ 15 มีนาคมนี้จะแข่งขันที่สนามราชมังคลากีฬาสถานทีมชาติไทยจำเป็นต้องเก็บชัยชนะให้ได้สถานเดียวเท่านั้นซึ่งการแข่งขันในรอบนี้จะเอาแชมป์กลุ่มเพียงหนึ่งเดียวไปเล่นรอบสุดท้ายเอเชียนคัพ 2027 ที่ประเทศซาอุดิอาระเบีย 3 แข้งท็อปแอสซิสต์คีย์แมนทีมชาติไทยลุยศึกเอเชียนคัพ 2027 3 อันดับนักฟุตบอลที่ทำแอสซิสต์สูงสุดไทยลีกหลังจากผ่านไป 17 นัดนักเตะทั้ง 3 รายมาซาดะอิชิเตรียมเรียกสู่ทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดลุยศึกเอเชียนคัพ 2027 รอบคัดเลือกมีนาคมนี้แน่ อันดับ 1 เควินดีรมลำ 8 แอสซิสต์อันดับ 2 ชนาธิปสงกระสิน 7 แอสซิสต์และอันดับ 3 ธีราทรบุญมาทัน 7 แอสซิสต์ เจ้าบุ๊กซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมเอฮิเมะช่วงปรีซีซั่น 2025 ความเคลื่อนไหวล่าสุดของเจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญาแนวรุกดีกรีทีมชาติไทยที่อยู่ในช่วงเก็บตัวฝึกซ้อมกับปรีซีซั่นต้นสังกัดใหม่อย่างเอฮิเมะ FC ในสัญญายืมตัวจากบีจีปทุมยูไนเต็ดก่อนเปิดศึกเจลีก 2 ฤดูกาล 2025 เดือนกุมภาพันธ์นี้ ด้านคิโยทากะ อิชิมารุกุนซือวัย 51 ปีของเอฮิเมะ FC นำลูกทีมลงฝึกซ้อมอย่างเข้มข้นด้วยการใส่เทคนิควิธีการก่อนเปิดซีซั่นในเดือนหน้าส่วนเจ้าบุ๊กที่ไร้อาการบาดเจ็บก็ฟิตซ้อมกับทีมอย่างเต็มที่พยายามปรับตัวเข้าหาเพื่อนร่วมทีมด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจอย่างไรก็ตามเอฮิเมะ FC มีโปรแกรมอุ่นเครื่องปรีซีซั่นเกมแรกดวลเบลาริสอากิตะทีมคู่แข่งร่วมลีกในวันที่ 15 มกราคมณ สนามสวนกีฬาฮารุโนะจังหวัดโคจิเวลา 11 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยเปิดให้แฟนบอลเข้าชมฟรีสำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดแรกของเอฮิเมะ FC จะเปิดรังคาเตเลอร์โตยามาในศึกเจลีก 2 ฤดูกาล 2025 นัดแรกวันอาทิตย์ที่ 16 กุมภาพันธ์เวลา 10:50 น.ตามเวลาประเทศไทยณสนามนิจิเนียสเตเดียม เจ้าเท่ตั้งเป้าทำเต็มที่กับเซเรโซโอซาก้าทั้งการซ้อมและลงแข่งเจริญศักดิ์วงกรปีกตัวจี๊ดดีกรีทีมชาติไทยเผยเป้าหมายกับเซเรโซโอซาก้าต้นสังกัดใหม่ในสัญญายืมตัวฤดูกาล 2025 หลังได้ซ้อมกับทีมในช่วงเก็บตัวปรีซีซั่นที่ประเทศไทยตั้งแต่วันที่ 11 มกราคมที่ผ่านมาเจ้าเท่ในวัย 27 ปีซ้อมกับทัพนักรบซากุระเป็นวันที่ 5 ที่ BGPU Training Center ภายในสนามซ้อมสโมสรบีจีปทุมยูไนเต็ดเผยผ่านเซเรโซโอซาก้า Official Channel ว่าผมพยายามทำงานหนักเพื่อทีมอยู่แล้วครับเพื่อนร่วมทีมก็ให้ความร่วมมือและเป็นกันเองกับผมมากซีซั่นนี้ใกล้จะเปิดฉากแล้วทุกคนก็อยากทำให้เป้าหมายลุล่วงสำเร็จเราต้องการ 3 แต้มในเกมนัดแรกหากผมได้รับโอกาสลงสนามก็จะทำเต็มที่แน่นอนครับทางนี้เซเรโซโอซาก้าจะเก็บตัวฝึกซ้อมที่ประเทศไทยจนถึงวันที่ 19 มกราคมจากนั้นก็เดินทางกลับญี่ปุ่นเพื่อไปเก็บตัวที่แคมป์ในจังหวัดมิยาซากิบนเกาะคิวซูระหว่างวันที่ 22 มกราคมถึง 2 กุมภาพันธ์ต่อไปสำหรับโปรแกรมแข่งขันศึกฟุตบอลเจลีก 1นัดแรกเซเรโซโอซาก้าจะออกไปเยือนกัมบะโอซาก้าทำศึกโอซาก้าดาร์บี้ในวันศุกร์ที่ 14 กุมภาพันธ์เวลา 17 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยณสนามพานาโซนิกสเตเดียมชูอิตะถ่ายทอดสดผ่านทางสยามสปอร์ตและ BG สปอร์ต ศรีสะเกษปิดดีล3แข้งจากบุรีรัมย์มาร่วมทัพเลข 2 ทัพลำดวนเพลิงเปิดตัว3แข้งจากทัพปราสาทสายฟ้ามาร่วมทัพในเลข 2 ศรีสะเกษยูไนเต็ดประกาศคว้าตัว3นักเตะจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมาร่วมทีมสัญญายืมตัวอย่างเป็นทางการโดย3แข้งจากทัพปราสาทสายฟ้าที่ทางลำดวนเพลิงยืมตัวมาร่วมทีมประกอบไปด้วยปริพันธ์วงศาหมายเลข 59 เคแลนธนาดอนไรอันหมายเลข 21 และพานุพงษ์วงพิลาหมายเลข 90 นอกจากนักเตะทั้ง3รายนี้ทางศรีสะเกษยังยืมยศกร นาคฤทธิ์หมายเลข 94 จากชลบุรี FC มาร่วมทีมหมายเลข 2 อีกด้วย เกินเป้าหมายที่คิดไว้ นุกจักรพันธ์ปลื้มทำแอสซิสต์ประเดิมเกมแรกกับชูแบงคอก นุกจักรพันธ์ไพศวรรณได้รับป้ายแดงของชูแบงคอกยูไนเต็ดปลื้มมีส่วนร่วมกับทีมเก็บชัยชนะเหนืออุทัยธานี FC 2-0 หลังได้รับโอกาสลงสนามเป็นเกมแรกและทำแอสซิสต์ให้กับต้นสังกัดใหม่ นุกจักรพันธ์ไพศวรรณได้รับคนใหม่ของทัพแข้งเทพชูแบงคอกยูไนเต็ดที่ยังมาร่วมทัพในเลก 2 ของศึกไทยลีก 1ได้รับโอกาสลงสนามเกมแรกกับต้นสังกัดใหม่ในนัดที่บุกไปเอาชนะอุทัยธานี FC 2-0 ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงการลงสนามนัดแรกว่าขอบคุณพี่แบนทัชตะวันศรีปานกุนซือใหญ่ของทีมและทีมงานสตาฟโค้ชทุกคนรวมไปถึงเพื่อนๆร่วมทีมทุกคนด้วยที่ให้ความเชื่อมั่นในตัวผมเพราะผมเองก็ยังไม่ได้มีแมตช์ฟิตเยอะมากแต่ทุกคนพยายามที่จะ support ช่วยเหลือทำให้เกมนี้เราได้ทำตามเป้าหมายส่วนหนึ่งแอสซิสต์ในเกมนี้ซึ่งเป็นประตูออกนำ1-0สำหรับผมก็ต้องบอกว่ามันเกินเป้าหมายเพราะอย่างที่เอ่ยไว้คือผมเองก็มาร่วมทีมช้า แมตช์ฟิตไม่มีมาก เมื่อต้องมาเจอกับแท็กติกของพี่แบนที่ต้องปรับตัว ผมก็จะพยายามทำงานอย่างหนัก เพื่อปรับตัวเข้าหากับทีม และแท็กติกของทีมให้ได้ พอมันทำได้ก็ดีใจและภูมิใจครับสำหรับนุกจักรพันธ์ไพศวรรณได้ลงประเดิมเกมแรกกับทรูแบงคอกยูไนเต็ดด้วยการออกสตาร์ทเป็น 11 ตัวจริง เกมดังกล่าว ข้างต้นแทบจะเต็มเวลา โดยถูกเปลี่ยนตัวออกในช่วงนาทีที่ 90+4 ขณะเดียวกันที่ช่วยให้ทีมได้สกอร์แรกออกนำในนาทีที่ 50 เมื่อเจ้าตัวเปิดบอลให้กับริเชโร ฟิตโควิชยิงประตูเข้าไป ก่อนที่ทีมต้นสังกัดจะเอาชนะ 2-0 สำหรับทีมแข้งเทพทรูแบงคอกยูไนเต็ดหลังจากจบเกมล่าสุดนัดที่ 17 ยังรั้งอยู่ที่รองจ่าฝูงของตารางไทยลีก 1 ฤดูกาล 2025 ตามหลังจ่าฝูงบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอยู่ 6 คะแนน และจะมีโปรแกรมลงสนามศึกไทยลีก 1 นัดต่อไป ในวันจันทร์ที่ 20 มกราคม เปิดสนามทรูสเตเดียมรับการมาเยือนของทีมเสือป่าราชานครปฐมยูไนเต็ดเวลา 19 นาฬิกา แฟนๆ คิดเห็นกันอย่างไรแต่ละข่าวนะครับ เชิญคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ